สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี กา Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายการตัวเหมือนเช่นเคยนะครับ คลิปนี้นำเสนอประเด็นโอกาสในการลุ้นแชมป์ของ สอง ทีมนะครับ หงส์แดงหรือว่าปืนใหญ่นะครับลิเวอร์พูลหรืออาร์เซนอลหลังจากที่ช่วงเนี้ยแน่นอนครับทุกคนก็เฝ้าจับตาดูว่าเอ้ยทีมไหนมันจะมีโอกาสที่จะคว้าแชมป์วะจะเป็นลิเวอร์พูลหรือเปล่านะครับที่จะคว้าแชมป์ลีกสูงสุดเป็นสมัยที่ ยี่สิบ นะครับเทียบเท่ากับทางด้านของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่นำพวกเขามาหลายซีซั่นหลายฤดูกาลนะครับหรือจะเป็นฝั่งอาร์เซนอลที่สมหวังในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสักทีหนึ่งนะครับหลังจากที่ร้างรามาหลายปีเหมือนกันนะครับก็น่าสนใจแล้วก็ว่ากันว่า ในช่วง สี่ เกม ห้า เกมหลังจากนี้นะครับก่อนเข้าสู่ในช่วงพักเบรกทีมชาติในช่วง สอง week สุดท้ายของเดือนมีนาคมเราจะเห็นหน้าเห็นหลังกันมากขึ้นนะครับจะมีภาพที่มันชัดเจนมากขึ้นว่า Champion of England เนี่ย จะเป็นฝั่งไหนหงส์หรือว่าปืน โอ้โหถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ระทึกหัวใจทั้ง The Kop แล้วก็ The Gunner เป็นอย่างมากเลยนะครับเดี๋ยวเรามาพาโอกาสในการคว้าแชมป์ของสองทีมนี้กันนะครับฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เป็นก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้แนวทางการวิเคราะห์จานตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทาง Eka Channel ครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ ผ่านไปแล้ว ยี่สิบห้า เกมนะครับสำหรับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับสำหรับตำแหน่งเบื้องบนเนี่ยทีมที่เป็นอันดับหนึ่งของพรีเมียร์ลีกครับตอนนี้ก็แย่งกันอยู่ที่สองทีมม้าเต็งครับหงส์กับปืนเท่านั้นไม่มีทีมอื่นเลยครับแชมป์เก่ากับอดีตเต็งหนึ่งอย่างซิตี้หลุดวงโคจรไปแล้วนะครับตอนนี้ซิตี้ก็โฟกัสไปที่การจบ top four แล้วก็รายการอื่นเท่านั้นนะครับเรื่องความเป็นแชมป์คุยถึงหงส์กับปืนสองทีมนี้นะครับ ยี่สิบห้า เกมผ่านไปนะครับเหลืออีกสิบสามเกมที่เหลือนะครับตอนนี้ช่องว่างของคะแนนเนี่ยอยู่ที่เจ็ดแต้มนะครับเจ็ดคะแนนถือว่าเป็นช่องว่างที่เอาตรงๆสื่ออังกฤษกูรู commentator และร้านผูก็ยังมองว่ามันยังคงห่างไปนิด ห่างไปนิดคือ ลิเวอร์พูลสามารถที่จะแพ้ได้ไงในช่วงสิบสามเกมที่เหลือแต่ถ้าดูจากความสม่ำเสมอแล้วนะครับลิเวอร์พูลถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งของลีกเลยผ่านมา ยี่สิบห้า เกมพวกเขาแพ้แค่นัดเดียวเท่านั้นนั่นคือการแพ้ให้กับทาง Nottingham Forest นะครับเพียงแต่ว่ามันมีสัญญาณบอกนะครับว่าช่วงหลังๆเนี่ยเฮ้ยอาจจะแผ่วไปไหมเป็นลิเวอร์พูลที่เราไม่เคยเห็นเลยคือตั้งแต่เกมกับเอเวอร์ตันและที่พวกเขามีโอกาสปิดเกมแต่ปิดไม่ลงนะครับแล้วก็โดนเอเวอร์ตันตีเสมอในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีบาปเลยนะครับ มันก็ส่งผลกระทบ ในเรื่องของสภาพจิตใจผมเคยพูดเอาไว้แล้วในคลิปก่อนหน้านี้ว่าส่งผลกระทบแน่นอนนะครับในเรื่องของสภาพจิตใจในเรื่องของความเชื่อมั่นในเรื่องของความกดดันนะครับ ซึ่งแน่นอนครับมันก็กระจายไป ทุกภาคส่วนของทีมนะครับจนกระทั่งมาเห็น ชัดๆเลยในเกมกับทางวูฟ ชนะก็จริงแต่เป็นการชนะที่ไม่ค่อยน่าประทับใจเหมือนหลายเกมที่ผ่านมานะครับส่วนทางฝั่งของอาร์เซนอลครับแน่นอนเราได้เห็นแล้วว่าพวกเขามีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจมีความพยายามนะครับแล้วก็สู้สุดใจขาดดิ้นเลยที่จะไล่ล่าลิเวอร์พูลอย่างต่อเนื่องไม่รู้แหละว่าฤดูกาลนี้มันจะจบไปที่ตรงไหนนะครับพวกเขาอาจจะเป็นพระรอง เป็นซีซั่นที่สามติดต่อกันก็ได้แต่พวกเขาก็พยายามอย่างเต็มที่ในฐานะผู้ไล่ล่าที่ดีนะครับเราก็ได้เห็นว่าอาร์เซนอลฟอร์มเริ่มกลับมาเข้าที่เข้าทางนะครับที่พวกเขาเนี่ยไม่แพ้ใครเลยสิบห้านัดหลังสุดในพรีเมียร์ลีกแล้วก็เสมอแค่ห้าชนะถึงสิบนะครับคือการไร้พ่ายในช่วงสิบห้าเกมที่ผ่านมาไม่ได้ทำกันง่ายๆแต่อาร์เตต้าแอนด์โค ทำกันได้นะครับแม้ว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่แบบหลายๆคนต้องกัดเล็บกันหลายๆคนต้องลุ้นกันหน่อยว่า จะมีใครสักคนโผล่มาเป็นอัศวินขี่ม้าขาวกอบกู้สถานการณ์ที่ไม่ดีนักสำหรับตัวรุกที่บาดเจ็บกันมากมายนะครับสุดท้ายแล้วในเกมล่าสุดเนี่ย อาร์เซนอลก็ทำได้นะครับบุกไปควักสามแต้มที่บ้านของเลสเตอร์ซิตี้ได้นะครับโดยมีมิเกลเมริโนนะครับเป็นฮีโร่ คนสำคัญของทีมนะครับที่ลงเล่นเป็นกองหน้าจำเป็นนะครับแล้วก็ ทำสองประตูได้สำเร็จนะครับทีนี้ช่องว่าง เมื่อมันอยู่ที่เจ็ดคะแนนโปรแกรมการแข่งขันในช่วงที่เหลือเนี่ย ถือว่าสำคัญมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงสามเกมถัดไปสี่เกมถัดไปห้าเกมถัดไป วัดกันตรงนี้แหละครับ วัดในเรื่องของสภาพจิตใจวัดในเรื่องของความพร้อมวัดในเรื่องของการแก้เกมของโค้ช วัดในเรื่องของขุมกำลังทั้งตัวจริงและสำรองครับมันวัดกันตรงนี้ทั้งหมดเลย เพราะว่านี่คือช่วงเวลาที่คุณจะต้องลงเล่นแบบถี่ๆเวลาพักไม่เยอะเหมือนเดือนก่อนๆแต่เป็นเดือนนี้แหละครับที่จะพิสูจน์ความแข็งแกร่งของคุณถ้าคุณอ่อนแอคุณก็แพ้ไป เริ่มจากในค่ำคืนวันพุธเลยนะครับลิเวอร์พูลเนี่ย ต้องไปเยือนแอสตันวิลล่า ถ้าลิเวอร์พูลทำได้นะครับชนะได้จะฉีกหนีจากเจ็ดเป็นสิบ ทีนี้โยนความกดดันให้กับอาร์เซนอลทันทีเพราะว่าอาร์เซนอลจะลงเล่นในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์แล้วทำศึก ลอนดอนดาร์บี้แมตช์กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับเจอกับค้อนจนตรอกนะฮะค้อนต้องการทุกแต้มหลังจากนี้เหมือนกันดังนั้นถ้าพวกเขา แบกรับความกดดันไม่ได้ที่จะต้องบีบจากสิบมาเป็นเจ็ดเหมือนเดิมเนี่ยบอกเลยว่านี่อาจจะเป็นเกมที่คุณอาจจะเหยียบเปลือกกล้วยลื่นล้มคาบ้านตัวเองก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าทำได้ปุ๊บเนี่ยก็ได้โยนความกดดันไปยังทางฝั่งของลิเวอร์พูล อีกครั้งหนึ่งที่จะเตะช้ากว่าเตะในวันอาทิตย์นะครับแต่ทีเนี้ยลิเวอร์พูลเนี่ยจะต้อง ยกพลบุกไปเยือนเอทิฮัดสเตเดียมของแมนเชสเตอร์ซิตี้อันนี้คือเกมที่ ยากเหมือนกันนะครับและกูรู commentator นักวิเคราะห์ร้านภูมองว่าถ้าจะมีสักเกมเกมหนึ่งครับที่ลิเวอร์พูลจะสะดุดเนี่ยก็คือเกมนัดนี้เลยเกมที่ลิเวอร์พูลเนี่ยออกไปเยือนซิตี้นี่แหละเพราะว่าตอนนี้ซิตี้กลับมาเข้ารูปเข้ารอยนะครับหลายอย่างเริ่มเข้าที่เข้าทาง แนวทางใหม่กับผู้เล่นใหม่ๆเริ่มที่จะกลับมาเฮ้ยมันมีความสมดุลมากขึ้นนะครับแล้วตัวที่เพื่อนเป็นผู้เล่นหน้าใหม่ที่เพิ่งเข้ามา แบบสดๆร้อนๆเลยจากตลาดหน้าหนาวเนี่ย เป็นพวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับคือฉีกซองใส่น้ำร้อนแล้วใช้งานได้เลยนะครับทั้งสามแดนหลักๆนะครับแดนหลังก็คูซานอฟตรงกลางก็จะเป็นนิโกกอนซาเลสและข้างหน้าเป็นโอมามามุชเห็นไหมครับว่าพอมันทำได้ take action ได้ แมนซิตี้ก็เป็นเหมือนทีมทีมเดิมนี่คือเกมที่สำคัญมาก เราคิดดูถ้าลิเวอร์พูล ไม่ชนะปุ๊บเนี่ยโอ้โห ถือว่า สร้างความหวังให้กับอาร์เซนอลโดยทันทีและถ้าช่องว่างมันจะอยู่เท่าเดิมนะครับสมมติว่าเป็นเจ็ดเนี่ยแหละถัดจากนั้นลิเวอร์พูลจะเป็นฝ่ายที่ลงสนามก่อนโดยที่เตะในบ้านที่ Anfield เจอกับนิวคาสเซิล นะครับซึ่งนี่เป็นอีกหนึ่งเกมที่หลายๆฝ่ายมองว่าเฮ้ยลิเวอร์พูลอย่าประมาทนะถ้าคุณประมาทนิวคาสเซิลเมื่อไหร่เนี่ยคุณมีสิทธิ์โดนเล่นงานได้เลยนะและถ้าเป็นเช่นนั้นเนี่ยคุณจะสูญเสียแต้ม แล้วก็จะเปิดโอกาสให้กับทางฝั่งของอาร์เซนอลแต่อาร์เซนอลเองก็ไม่ใช่จะเจอกับเกมที่ง่ายๆนะครับเพราะอาร์เซนอลจะต้องไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์ที่ กำลังลุ้นคั่วตั๋ว top four อยู่เช่นกันเห็นไหมครับทั้งสองทีมจะมีความยาก พอๆกัน ซึ่งสื่ออย่าง Sky Sports นะครับมีการวิเคราะห์เลยครับสามเกมถัดไปของลิเวอร์พูลเนี่ย ที่เจอกับวิลล่าเจอกับซิตี้เจอกับนิวคาสเซิล จะส่งผล ในการทำงานของกุนซืออาร์เนอร์ว่าเส้นทางที่เหลือมันจะง่ายหรือมันจะยาก แม้ว่าเกมสำคัญจริงๆมันอยู่ที่เกมที่ลิเวอร์พูลเนี่ยจะต้องเจอกับอาร์เซนอลที่ทีมของอาร์เตต้าจะต้องไปเยือน Anfield อาจจะเป็นช่วงชี้วัดตรงนั้นนะครับแต่จริงๆเนี่ยอย่าเพิ่งไปมองตรงนู้นเลยฮะ มองสามเกมที่จะถึงนี้ก่อนวิลล่าซิตี้นิวคาสเซิล ถ้าได้แม้กระทั่งเจ็ดจากเก้านะครับสมมุตินะได้เจ็ดจากเก้าคะแนนจากสามทีมนี้วิลล่าซิตี้นิวคาสเซิล โอกาสในการคว้าแชมป์ลีกสูงสุดเป็นสมัยที่ยี่สิบ ของลิเวอร์พูลก็มีสูง แต่ถ้าต่ำไปจากเจ็ด อันเนี้ยก็จะเปิดโอกาสให้กับทางฝั่งของอาร์เซนอลโดยทันที ในขณะที่ทาง บี บี ซี สื่อน้ำดีของทางฝั่งเมืองผู้ดีก็มีการวิเคราะห์ว่าในช่วงสิบสามเกมที่เหลือของทั้งหงส์ทั้งปืนเนี่ย ถ้าวาง list วางอันดับ คู่แข่งที่หินที่สุดของแต่ละทีม มันมีประมาณนี้ครับก็คือทางฝั่งลิเวอร์พูลนะคู่แข่งที่หินที่สุด ของลิเวอร์พูลคือแมนซิตี้อันดับหนึ่ง จากนั้นคือวิลล่า ต่อมาคือเชลซีหรืออาร์เซนอล และนิวคาสเซิล นะครับในช่วงสิบสามเกมที่เหลือสี่เกมนี้ คือสี่เกมที่ยากเป็นสี่เกมที่ลิเวอร์พูลอาจจะทำแต้มหล่นก็ได้ นะครับเห็นไหมครับว่ามันมีชื่อของซิตี้ วิลล่า แล้วก็นิวคาสเซิล ดังนั้นวิลล่ากับซิตี้ที่ต้องเจอกับสองเกมถัดไปเนี่ยอันเนี้ยลิเวอร์พูลต้องผ่านมันให้ได้ มันเป็นอุปสรรคขวากหนามที่มันสูงชันมากๆแต่ลิเวอร์พูลต้องข้ามไปได้ถ้าคุณอยากจะเป็นแชมป์ ในขณะที่อาร์เซนอลเรียงความยากง่ายเนี่ยยากที่สุดของอาร์เซนอลคือเจอกับลิเวอร์พูลครับ ที่ต้องเจอกันในช่วงโปรแกรมที่เหลือถูกต้องไหมส่วนอันดับสองที่ยากที่สุดของอาร์เซนอลเนี่ยก็คือฟอเรสต์ ที่พวกเขาต้องเจอในวันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์แต่ถึงอย่างไรครับ ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมแบบไหนณเวลานี้นะครับกูรู commentator นักวิเคราะห์ร้านผูยังคงเชื่อมั่นในทีมของกุนซืออาร์เนอร์อยู่ครับ โอกาสในการคว้าแชมป์ของพวกเขาอาจจะลดน้อยนิดนึงนะครับจากในเกมที่ทำได้เพียงแค่เสมอเอเวอร์ตันเนี่ยจาก แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ หล่นลงมาอยู่ที่ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ยังเป็นตัวเลขที่ยังมากอยู่นั่นแสดงเห็นถึงอะไรครับแสดงเห็นถึงความเชื่อมั่น จากกูรูรอบด้าน ว่าถึงตรงนี้ ลิเวอร์พูลไม่น่าพลาดนะครับ พวกเขากุมชะตาของตัวเองอยู่ในมือ แล้วยังคงเดินหน้าเก็บคะแนนได้อาจจะมีช่วงพลาดบ้างแต่มันไม่ได้พลาดบ่อย นะครับอย่างเกมล่าสุด อาจจะไม่ใช่ รูปทรงการเล่นที่มันสวยงามนะครับเป็นช่วงหนังคนละม้วนครึ่งแรกดูดี ครึ่งหลังดูแย่นะครับแต่ คุณสมบัติที่ดีที่สุดของทีมที่เป็นแชมป์คือในเวลาที่เขาเล่นได้อย่างย่ำแย่ แต่ เก็บผลลัพธ์ได้ นะครับตรงนี้แหละครับคือสิ่งที่กูรูเขามองนะครับว่าโอเคลิเวอร์พูลยังไม่ได้ตกหล่นไปจากมาตรฐานเดิมๆอาจจะมีช่วงแผ่วช่วงล้านะครับก็เป็นงานของกุนซืออาร์เนอร์ในการที่จะแก้ไขตรงนี้เพราะว่าในช่วงเนี้ยที่เจอกับวิลล่าซิตี้นิวคาสเซิลติดๆกันเนี่ยมันไม่มีทางหรอกครับที่จะใช้ผู้เล่นตัวหลักๆต่อเนื่องได้นะครับ แต่ถึงอย่างไรตัวสำรองก็สามารถที่จะทดแทนได้เหมือนกัน จะขึ้นอยู่กับการทำงานของซืออาร์เนอร์นะครับว่าจะ เป็นในรูปแบบไหน ลิเวอร์พูล แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในโอกาสในการคว้าแชมป์ส่วนที่เหลือเป็นของอาร์เซนอลทั้งหมดครับ และ หนึ่งสิ่งที่ตอกย้ำนะครับในยุคพรีเมียร์ลีกไม่มีทีมไหนที่ตามหลังจ่าฝูงเจ็ดคะแนน เมื่อผ่านการแข่งขันมาแล้วยี่สิบห้าเกมแล้วพลิกสถานการณ์คว้าแชมป์ได้ นะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่กูรู commentator มองกันไว้นะครับในขณะเดียวกันครับทางฝั่งของอาร์เซนอลเนี่ยอาจจะเหนื่อยกว่าหงส์แดงด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าในช่วงเวลาที่ การแข่งขันมันเข้มข้นเนี่ยในช่วงระหว่างจากตรงนี้ไปถึงในช่วงกลางเดือนมีนาคมก่อนพักเบรกทีมชาติ ช่วงนี้เป็นช่วงที่อาร์เซนอลไม่มีตัวยิงประตูเพราะว่าตัวเจ็บเยอะมากในเกมรุกเนี่ย อาร์เซนอลไม่สามารถที่จะพึ่งพาในการยิงประตูของมิเกลเมริโนได้ทุกๆเกมครับเพราะว่าเขาไม่ใช่ กองหน้าธรรมชาติยกเว้นว่า เมริโนผีเข้าองค์ลงฮะ คือถูกส่งลงเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าจำเป็นและยิงประตูได้ทุกเกมอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์มากส่วนคนอื่นนี่คือแบบโอ้โหทอสซาก็เดี๋ยวผีเข้าผีออกเหลือแค่ว่าเจ้าหนูอีธานวาเนรี่คนเดียวเท่านั้นที่สามารถสร้างโอกาสได้ทั้งทางตรงและก็ทางอ้อมส่วนวราฮิมสเตอร์ลิงผมตัดไปเลยนะครับ ไม่ได้มองความสำคัญแล้วนะครับเป็นแค่อะไรชิ้นเล็กชิ้นเดียวเท่านั้นดังนั้นนี่คือสิ่งที่อาร์เซนอลเป็นรองในเรื่องของหาตัวทำสกอร์แตกต่างกันกับทางฝั่งของลิเวอร์พูลที่ยังมีหลายๆคนที่คอยคลำเป้าให้กักโปดีอาสถ้าเล่นตำแหน่งปีกซ้ายเขาจะดีกว่ากองหน้าตัวเป้านูนเยสอาจจะโผล่ขึ้นมาเป็นเครื่องจักรถล่มประตูในช่วง สิบสาม เกมที่เหลือก็ได้โมซาลาห์ยังคงมีมาตรฐานสูงเหมือนเดิม มันน่าสนใจตรงที่ว่าอาร์เซนอลจะยื้อโอกาสความหวังของตัวเองได้นานเท่าไหร่ซึ่งแน่นอนคงต้องว่ากันนัดต่อนัดเกมต่อเกม เอาตัวรอดแล้วก็คิดถึงเฉพาะสิ่งที่อยู่ตรงหน้าก่อน อาร์เซนอลถ้าอยากจะคว้าแชมป์แน่นอนต้องลุ้นให้ลิเวอร์พูลสะดุดบ้างในขณะที่ตัวเองต้องไม่พลาดเลยหลังจากนี้ต้องชนะทุกเกม และทุกคนในทีมต้องช่วยเหลือกันครับ ไม่สามารถฝากความหวังเอาไว้ที่คนใดคนหนึ่งได้ต้องสลับสับเปลี่ยนเค้นฟอร์มเก่งออกมาแล้วก็ยกระดับคุณภาพของตัวเองให้ดีขึ้น ทดแทนการหายไปของเพื่อนร่วมทีมที่บาดเจ็บ มันเป็นงานหนักมากมันเป็นงานช้างมากสำหรับมิเคลอาร์เตต้า and the gang เพราะว่าอาวุธลับต้องมีตัวอื่นด้วยนะครับไม่สามารถมีเพียงมิเกลมาริโนที่คุณคิดได้ในเกมล่าสุดเดี๋ยวต้องมาดูการทำงานของมิเกลอาร์เตต้าว่าจะมีส่วนไหนอะไรบ้างนะครับที่จะทำให้อาร์เซนอลมีอาวุธเพิ่มเติมในช่วง สิบสาม เกมที่เหลือแต่บอกเลยนะครับก็เหนื่อยนิดนึงแต่ตราบใดที่ยังไม่สิ้นเสียงนกหวีดตราบใดที่สงครามมันยังไม่จบ ต้องสู้ต่อถูกต้องไหมครับแฟนกูเนอร์สนะฮะ โอเคครับนั่นคือทั้งหมดครับขอบคุณทุกคนที่อยู่รับฟังกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด see first เพื่อนก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้แนวทางการวิเคราะห์จานตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทาง Eka Channel ครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับอ๋อลืมไปเลยนะครับสุดสัปดาห์นี้วันอาทิตย์ที่ลิเวอร์พูลเนี่ยจะเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันอาทิตย์นะถ้าใครอยากจะดูบอลนอกสถานที่นะครับไปดูกับเพื่อนๆไปดูกับคนคอเดียวกันนะครับโดยเฉพาะยิ่งเป็นแฟนลิเวอร์พูลเนี่ย มาที่งานที่ร้านหลงเราวิภาวดีได้นะครับมีการจัดอีเวนต์ดูบอลนะครับก็มีของแจกรางวัลเพียบเลยนะครับมีการดูฟุตบอลจอยักษ์ แอล อี ดี คมชัดมีอาหารการกินเพียบนะครับเครื่องดื่มก็พร้อมสามารถที่จะเข้ามาถามไถ่รายละเอียดได้ตามรายละเอียดที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าตรงนี้นะครับก็มาได้เลยนะครับสำหรับร้านหลงเราวิภาวดีแล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ